เริ่มกันที่การรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ เราไปเริ่มกันที่จังหวัดพะเยากันก่อนค่ะ
ค่ะ
โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะคะ ก็สั่งการเร่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้ หลังน้ำจากมวลน้ำลำน้ำร่องช้าง ไหลบ่าเข้าท่วมชุมชนในเขตเทศบาลเมืองดอกคำใต้ นายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยผู้อำนวยการโครงการชลประทานพะเยา ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยา และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้ ต่างเร่งระดมเข้าทำการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม หลังน้ำจากลำน้ำร่องช้างไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือน ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองดอกคำใต้ โดยมีบ้านเรือนได้รับผลกระทบมากกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือนค่ะ และพื้นที่ทางการเกษตรอีกจำนวนมากที่ถูกน้ำไหลเข้าท่วมนั่นเอง
ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาระบุว่าการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนคือการเปิดทางน้ำบริเวณลำน้ำร่องช้างเพื่อให้มีการระบายที่ดีขึ้นนอกจากนั้นยังได้ผลักดันน้ำจากลำน้ำร่องช้างเพื่อไม่ให้เข้าสู่ชุมชนโดยการเบนกระแสน้ำออกนอกพื้นที่โดยการเปิดประตูระบายน้ำตามฝายต่างๆรองรับและยังมีการปิดประตูระบายน้ำบริเวณกว้านพะเยาเพื่อให้น้ำจากแม่น้ำอิงมีระดับต่ำกว่าน้ำร่องช้างที่ไหลลงสู่แม่น้ำอิงโดยขณะนี้ได้ให้ทุกฝ่ายเฝ้าระวังและแจ้งเตือนให้กับประชาชนพร้อมเข้าสำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่